โอเค ในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของการสร้างคำถามนะครับในรูปแบบของ numerical นะครับ คือตอบเป็นแบบตัวเลขตอบนะครับ ให้พิมพ์ตอบเข้าไปแล้วระบบจะตรวจให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใส่รูปเข้าไปในคำถามด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำถามในของ part ที่ 10 นะครับ ส่วนที่2นะครับใน 10 ที่2เนี่ยเราจะมีคำถามอยู่ด้วยกัน 3คำถามนะครับ 3คำถามนี้คำถามที่ 2 จะมีรูปแนบเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็แต่ละคำถามเนี่ยครับจะเป็นคำถามที่จะต้องตอบใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ จะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ตัวอย่างนะครับจะมีเขียนว่าคำว่าตอบคำถามต่อไปนี้จะเป็นตัวหนานะครับ แล้วก็ มีคำถามข้อที่ 1 มานะครับ แล้วเราก็จะต้องใส่คำตอบลงไปนะครับ ผมก็ลองใส่คำตอบลงไป อันนี้ถามว่าจากรูปเนี่ยนะครับ ช่อง A กับช่อง B เนี่ยช่อง A นะครับ แล้วก็ช่อง B ตรงเนี้ยนะครับ ต้องเติมตัวเลขอะไรนะครับ ควรจะต้องตอบเลขอะไร ครับผมก็ลอง ครับตอบมั่วๆไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วกด submit นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้ว่าค่าคำตอบไหนถูกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกคำตอบไหนผิดก็จะมีเครื่องหมายผิดนะครับ เราอาจจะมีใส่ อะไรอะ feedback ไว้ได้ด้วย ถ้าตอบถูกบอกว่าโอเคเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำนะครับ กลับมาดูว่าเราจะทำยังไง โอเคครับ บทที่ 10 part 2นะครับ กลยุทธ์เกี่ยวกับราคานะครับ โอเค เราจะมาใส่ quiz กันตรงนี้ ผมก็จะกดสร้างที่ new unit นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เรียกว่า quiz 10-2 เลยแล้วกัน แล้วผมก็จะใส่คำถามลงไปนะครับ กดที่ problem นะครับคำถามเนี่ยเราจะใส่คำถามเป็นแบบเป็น numerical input แล้วก็มี hint กับ feedback นะครับ โอเค หลักการเหมือนเดิมครับ อันนี้มี template มาให้ เรากดที่ปุ่ม edit ครับ ถ้าจะดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัวคำถามนะครับ ตรงนี้คือตัวคำตอบ ในเครื่องหมายปีกกา 2 อันอันนี้คือเป็น feedback ถ้าตอบถูกนะครับ ถ้าตอบถูกกด submit แล้วจะให้ขึ้นข้อความอะไร อยู่ในเครื่องหมายปีกกา 2 อัน ที่อยู่ในเครื่องหมาย pipe 2 อันตรงนี้นะครับ เป็น hint ครับ hint ครั้งที่ 1 อีกอันหนึ่งเป็น hint ครั้งที่ 2 นะครับ แปลว่าถ้าเราไม่มี hint นะครับ ถ้าเราไม่มี feedback ตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ เช่น ถ้าเริ่มต้นง่ายๆ ผมลบอันนี้หมดเลยเนี่ย ถ้าถามว่า1บวก นะครับ1บวก1นะครับ ควรจะเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราให้ใส่คำตอบ ถ้าคำตอบเราก็ใส่เท่ากับ2นะครับ เราก็ใส่เลขเท่ากับ 2 เท่านี้ครับ จบเลยครับ ก็คือเสร็จแล้วข้อที่1นะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้เนี่ย เรากลับไปดูจะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มีช่องตัวเลขให้กรอกนะครับ โอเคครับ เราจะใช้หลักการเดียวกันกับตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะใส่คำถามเข้าไปข้างหน้านะครับ ก่อนจะใส่คำถามเนี่ย ผมจะใส่ header เข้าไปก่อน ผมคลิกที่ header ด้านบนตรงนี้ มันจะมีคำว่า header มาให้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า จงตอบคำถามต่อไปนี้เป็นตัวเลขนะครับ อันนี้เป็น header เสร็จแล้วผมก็มาเริ่มข้อที่1ครับ ผมก็ใช้คำถามนี้เลย นะครับ ถ้าต้องการ mark up 20% on price ในสินค้าที่มีต้นทุน 16 บาท นะครับ จะต้องตั้งราคาเท่าไหร่ โอเคครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่คำตอบไปเลยครับ ก็คือใส่เท่ากับ นะครับคำตอบอันนี้ก็คือ 20 บาท ก็คือใส่ 20 จบแล้วครับคำถามข้อที่ 1 ครับ เริ่มต้นไปข้อที่ 2 นะครับ คือถ้าจะใส่ feedback ก็ใส่ปีกกาอย่างนี้เลยนะครับ เก่งมาก คำถามข้อที่ 2 ครับ ข้อที่2เนี่ยจะมีรูปภาพประกอบด้วยนะครับ ผมเอาเริ่มต้นจากคำถามก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงรูปภาพ จากรูปจงคำนวณว่าช่อง A และช่อง B ต้องเติมอะไรนะครับ ผมรวบเลยแล้วกันนะครับ ช่อง A และช่อง B จะต้องเติมตัวเลขอะไร โอเคแล้วจากนั้นจะเป็นรูปนะครับ จากรูปแล้วก็จะเป็นคำตอบถูกไหมครับ ตรงนี้คำตอบ ผมก็จะใส่ว่า ช่อง A ตอบ ก็ เท่ากับคำตอบของช่อง A คือ 1232 นะครับ เสร็จข้อที่ 2 ครับ เอาเริ่มไปข้อที่ 3 เลยครับ ข้อที่ 3 ถามว่าจากรูปในข้อ 2 นะครับ ควรจะต้องตั้งราคา ถ้าต้องการกำไรสูงสุดตั้งราคากี่บาทนะครับคำตอบคือ 15 บาทนะครับ เราก็ใส่เท่ากับ 15 ได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ 3 ข้อนะครับ ไปดูนี่กันก่อนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่ 2 เรายังขาดรูปไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะไปที่ Content ครับ แล้วก็ไฟล์อัปโหลด นะครับ เราจะเอารูปข้อ 2 เข้าไปนะครับ ผมมีรูปข้อ 2 อยู่แล้ว แต่ผมจะเอาออกนะครับ เพื่อจะทำให้ดูอีกทีทำยังไง กด browse ครับ แล้วเลือกรูป ที่เราจะใส่ข้อ 2 ลงไปนะครับ ได้รูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว รูปเป็น PNG หรือ JPEG นะครับ กดปุ่มตรงเว็บตรงนี้ครับ copy นะครับ แล้วหลังจากนั้นเรากลับไปที่ outline ครับ เพื่อที่จะไป edit เรากำลังทำค้างอยู่ที่ quiz 10-2 นะครับ แล้วเราก็กดที่ edit ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่รูปลงไปครับ โดยใช้แท็ก HTML นิดนึงนะครับ ก็คือเปิดเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพิมพ์ img src ครับ image source นะครับ เท่ากับ แล้วก็เครื่องหมาย double quote นะครับ เปิดเครื่องหมายคำพูด แล้วพิมพ์คำว่า https:// ครับ แล้วหลังจากนั้น Ctrl V ลงไปครับ เราจะได้ลิงก์ที่เรา copy มาตะกี้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ปิดด้วย slash นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่านะครับ อันนี้เราก็จะแนบรูปเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง กดปุ่ม save ได้เลยครับ รูปก็จะปรากฏให้นะครับ แต่จะเห็นว่ารูปที่ปรากฏเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะครับ เรากดปุ่ม edit ครับ แล้วเราจะเพิ่มนะครับที่ด้านหลัง ที่หลังเครื่องหมายคำพูดนะครับ เราก็เติมคำว่า width เท่ากับ 500 นะครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมาย slash เราก็จะได้ขนาดรูปที่เหมาะสมนะครับ ไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินดูบนมือถือได้ แล้วถ้าเราต้องการจะแนบภาพอยู่ในคำบอกใบ้หรือ hint นะครับ หรือเฉลยจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างในการแนบรูปภาพเข้าไป ผมจะเป็นเหมือนกับเป็น hint นะครับ ก็คือใส่ tag image src เข้าไป แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมาย double pipe นะครับ แล้วก็กด save โอเค ลอง preview ดูครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ตอน preview นะครับ รูปก็จะมานะครับ อันนี้ก็เราก็สามารถตอบได้เลย เป็นราคาเท่าไหร่ สมมติว่าอันนี้คือ 20 บาทนะครับ อันนี้ตอบครับ ถ้าเขาต้องการ hint นะครับ เมื่อกี้เราใส่ hint เข้าไปถูกไหมครับ แล้ว hint จะมีรูปด้วย กดที่ปุ่ม hint ครับ รูปก็จะมาด้วย เห็นไหมครับ ก็จะมาอยู่ใน hint ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะพอสมควร ถ้าอยากจะมีลูกเล่นนะครับ ก็คืออย่างเช่นเรากด edit นะครับ เราอยากจะรู้ว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปยังไงนะครับ ด้านหลังที่เป็น advanced editor จะมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ อันนี้จะเห็นว่า เอ๊ะ เราจะใส่ heading จะทำยังไง multiple choice ทำยังไง checkbox ทำยังไง text input จะทำยังไงนะครับ ใส่อะไรลงไปได้บ้าง เขียน tag ยังไง จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับ แล้วถ้าอยากจะมีลูกเล่นอื่นๆนะครับ อยากจะใส่อื่นๆ อย่างเช่นอยากจะให้คะแนนนะครับ เป็นอัตราส่วนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น 1 แต้ม 2 แต้ม เป็น partial ก็ได้นะครับ หรือจะทำให้หลังกล่องข้อความเนี่ยมีหน่วยอยู่ข้างหลัง เช่น เป็นบาท เป็นกิโลเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะใส่หน่วยลงไปด้านหลังได้นะครับ ในหลังกล่องข้อความนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็จะต้องเรียกว่าอาศัยทักษะนิดนึงนะครับ ต้องไปที่โหมด Advanced นะครับ หมายความว่าตรงปุ่มนี้ครับจะมีปุ่ม Advanced Mode อยู่นะครับ แต่ว่า Advanced Mode เนี่ยข้อเสียก็คือถ้าเราไปเริ่มทำที่ Advanced Mode แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถกลับมาทำในโหมดปกติแบบนี้ได้อีก ต้องกลับไปทำใน Advanced Mode อย่างเดียวนะครับ อะไรคือ Advanced Mode ครับ เนี่ยครับ หน้าตาของ Editor มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะเห็นเป็นแท็กแบบ HTML XML อย่างนี้นะครับ แล้วทำให้เราอาจจะมองแล้วมันจะยากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นถ้าใครจะไป Advanced Mode นะครับ ก็จะกลับมาโหมดปกติไม่ได้นะครับ ผมก็จะแนะนำในโหมดที่เป็น Basic แบบนี้ไปก่อน แต่ก็สามารถทำงานได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของ Setting นะครับ เราสามารถที่จะมีการเซตค่าได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เช่น ตัวเลขพวกนี้อาจจะตอบเป็นช่วงก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นค่าตรงเป๊ะ ๆ นะครับ เช่น อาจจะตอบอยู่ในช่วงตัวเลข 1-10 ใครตอบ 1-10 ก็ยังถูกต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะใส่ attempt ได้ว่าจะให้ตอบไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ option ต่างๆ ได้ อันนี้ลองเข้าไปหาอ่านใน hint ของ Open edX เพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของ question นะครับ search ใน edX ได้นะครับ แล้วก็ดูว่าวิธีการใช้งานทำอย่างไรนะครับ